อุณหภูมิสูงขึ้น น้ำแข็งขั้วโลกละลาย ก๊าซเรือนกระจกแผ่ขยาย ภัยพิบัติธรรมชาติมากมี โลกใบนี้กำลังเปลี่ยนไปจากสภาวะที่ทั่วโลกเห็นเช่นเดียวกัน และต่างหาแนวทางแก้ไข เพื่อให้โลกของเรานั้นกลับมาสวยงามดังเดิม ประเทศไทยของเรานี้ช่างโชคดี ที่มีพระเจ้าแผ่นดินทรงห่วงใย และชี้แนวทางแก้ไขแก่ปวงประชา มหาปราชญ์แห่งแผ่นดิน พระจักรินนักพัฒนา พระราชานักจัดการทรัพยากรธรรมชาติ พระปิตุราช ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวา พระบิดาแห่งฝนหลวงของปวงราษฎร์ พระจอมปราชญ์แห่งผืนป่า กษัตราแห่งสายธาร และพระนรบาล ผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม ปัญหาสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนไป หรือสภาวะโลกร้อนนั้น พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระองค์ทรงกล่าวไว้ก่อนที่ประเด็นนี้จะได้รับการอธิบายอย่างแพร่หลาย ซึ่งพระองค์ได้พระราชดำรัสกล่าวถึงโลกร้อนไว้ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในเวลานั้นยังไม่เป็นที่สนใจแก่ผู้คนและมีการพูดถึงน้อยมาก พระองค์ทรงพระราชดำรัสไว้ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ความว่า เพราะสารคาร์บอนขึ้นไปในอากาศมาก จะทำให้เหมือนตู้กระจกครอบ แล้วโลกจะร้อนขึ้น เมื่อโลกนี้ร้อนขึ้น มีหวังว่าน้ำแข็งขั้วโลกจะละลาย รวมทั้งน้ำในทะเลนั้นจะพองขึ้น หากเราศึกษาอย่างใจเย็น และเข้าใจในวิธีแก้ไขปัญหา จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ดีกว่ามาขัดแย้งกันเอง จากพระราชดำรัสเป็นที่ประจักษ์ต่อประสบนิกรชาวไทยแล้วว่า พระองค์ทรงมองการไกล และเล็งเห็นถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น แต่พระองค์ทรงมีแนวทางปฏิบัติ และเป็นแบบอย่างในการลดภาวะโลกร้อน ตามแนวทางสามประการดังนี้ แนวทางแรก ใช้เศรษฐกิจพอเพียง พระองค์ทรงใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ตัดปัญหาโลกร้อนตั้งแต่ต้นเหตุ นำมาปฏิบัติให้ประชาชนเห็น และเป็นแบบอย่างในชีวิตประจำวัน อาทิ ทรงใช้ดินสอ สิบสอง แท่งต่อปี หลอดยาสีพระทน ทรงบีบจนราบเรียบเหมือนแผ่นกระดาษ ฉลองพระบาท แม้ขาดทรงซ่อมแซมกลับมาใช้ใหม่ แผนที่ขนาดใหญ่ ทรงพับให้เล็กถือคู่พระวรกาย นาฬิกาแสนเรียบง่าย กันน้ำ บอกเวลา มีอีกหลายสิ่งนานาที่พระองค์ทรงปฏิบัติให้ประชาชนเห็น และเป็นแบบอย่างในการลดภาวะโลกร้อน ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง แนวทางที่สอง ใช้เทคโนโลยีเพื่อทดแทน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ พระองค์ได้จัดตั้งโรงสีข้าวตัวอย่าง เพื่อเป็นต้นแบบของเกษตรกรรมสมัยใหม่ พระองค์เห็นว่าแกลบที่ได้จากโรงสีมีจำนวนมาก จึงคิดนำไปผลิตและอัดเป็นเชื้อเพลิงแท่ง โดยโปรดให้จัดสร้างโรงสีและโรงอัดขึ้นภายในวังสวนจิรดา อีกทั้งยังทรงคิดผลิตแก๊สโซฮอล์จากอ้อย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พระองค์ทรงประสบความสำเร็จในการผลิตแก๊สโซฮอล์และนำมาใช้กับรถยนต์ทุกคันในโครงการส่วนพระองค์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แก๊สโซฮอล์ได้กลายเป็นเชื้อเพลิงหลักของประเทศไทย และนำมาใช้จนถึงปัจจุบัน ผลที่ได้รับเป็นที่ประจักษ์ต่อประสบนิกรชาวไทย และชาวต่างชาติทั่วโลก แนวทางสุดท้าย ใช้ธรรมชาติดูแลโลก ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงมุ่งเน้นการอนุรักษ์และฟื้นฟูพื้นที่ป่า ตามแนวการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ พระองค์ทรงตระหนักถึงความสำคัญของผืนป่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาภัยแล้ง น้ำแห้งน้ำเสีย และการพังทลายของผิวดิน พระองค์ทรงมีพระราชหฤทัยที่มุ่งมั่น แก้ไข ปรับปรุง และพัฒนาผืนป่าให้สมบูรณ์ดังเดิม รักษาดินด้วยหญ้าแฝก เมฆจำแนกจับกลุ่มกายเป็นฝนหลวง เติมออกซิเจนด้วยห่วงกังหันน้ำใช้พัฒนา กักเก็บธาราด้วยโครงการแก้มลิง ป่าไม้หลากสิ่ง คุ้มครองโลกให้ร่มเย็น จุดเริ่มต้นจากชีวิตที่พอเพียง ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ใช้ภูมิปัญญาสร้างพลังงานทดแทน มีแม้นพลังงานหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ และปกคลุมโลกไว้ด้วยธรรมชาติที่สมบูรณ์ พระองค์ทรงใช้พระราชวังเป็นห้องทดลองสร้างนวัตกรรมและโครงการต่างๆ เพื่อลดปัญหาโลกร้อน เราในฐานะปวงชนชาวไทย ควรน้อมนำแนวทางของพระองค์มาปฏิบัติ ประยุกต์และต่อยอด โดยเริ่มต้นจากที่บ้าน ที่ทำงาน รวมไปถึงสถานที่สาธารณะต่างๆ เพื่อลดโลกร้อน และเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทขององค์มหาราชพระจอมสยาม จากร้อยพันพระราชดำรัสทรงคุณค่า แก้ปัญหาโลกร้อนทรงสอนไว้ ตามรอยบาทราชันมิ่งขวัญไทย โลกวิไลอยู่อาศัยอย่างร่มเย็น